สนับสนุนโดย กรุงเทพประกันชีวิต ชีวิตที่มีความสุขมากกว่า โทร 0 2777 8888
ไบโซวอนชนิดเม็ดละลายน้ำตัวยาบรอมเฮกซีน
สีซุปเปอร์ชิลจาก TOA PT เติมพลังสัมมาชีพ เบตาดีน ครอบคลุมการฆ่าเชื้อไวรัส แบคทีเรีย และเชื้อรา ด้วยตัวยาโพวิโดนไอโอดีน
วันนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันนะครับประกาศเดินหน้าในการคัดค้านร่างพรบนิรโทษกรรมต่อไปนะครับจนกว่าจะเห็นรัฐบาลมีการกระทำที่เห็นชัดเจนนะครับว่าจะไม่มีการนำร่างพรบฉบับนี้เข้าสู่ที่ประชุมสภาอีกต่อไปครับ ประธานองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันคุณประมลสุธีวงศ์นะครับบอกภายหลังการประชุมใหญ่สามัญสมาชิกองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเพื่อสรุปความคืบหน้าของการคัดค้านร่างพรบฉบับที่ว่านี้นะครับโดยบอกว่าแม้รัฐบาลจะแถลงการถอนร่างพรบ6ฉบับไปแล้วนะครับแต่ยังมีกฎหมายอีกหนึ่งร่างที่ยังคงค้างอยู่ในสภาอีกหนึ่งฉบับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับบอกว่า องค์กรเองยังคงเดินหน้าคัดค้านร่างพรบฉบับนี้ต่อไปจนกว่ารัฐบาลจะมีการแสดงการกระทำที่เห็นชัดเจนนะครับว่า จะไม่นำร่างพรบฉบับนี้เสนอต่อสภาอีกต่อไปนะครับสำหรับแผนงานขั้นต่อไปขององค์กรนะครับก็มีการสรุปเป็น 5 ข้อด้วยกันข้อแรกครับบอกว่า ยืนยันว่าเห็นชอบกับแนวคิดของปปช.นะครับว่าร่างนี้ไม่ใช่เรื่องของการนิรโทษอย่างเดียวแต่เป็นการล้างผิดให้กับคดีโกงด้วย ข้อที่2บอกว่าองค์กรจะจับตาการทำงานของรัฐบาลอย่างใกล้ชิดเพราะว่ายังมีอีกหลายโครงการนะครับที่รัฐบาลอาจจะมีการทุจริตได้นะครับขณะที่ข้อที่3ครับบอกว่า องค์กรเชื่อมั่นว่าการคัดค้านครั้งนี้เป็นการกระทำที่ถูกต้องตามหลักกฎหมาย ข้อที่4นะครับบอกว่ายังคงเดินหน้าต่อต้านคอร์รัปชันอย่างไม่หยุดยั้งนะครับเพราะว่าหลายโครงการของรัฐบาลนะครับมีการทำให้สังคมเคลือบแคลงอยู่นะครับและสุดท้าย บอกว่าขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่าจุดยืนขององค์กรไม่ใช่ต่อต้านรัฐบาลนะครับหรือว่าต่อต้านการปรองดอง แต่เป็นการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับซึ่งวันจันทร์ที่ถึงนี้นะครับก็จะเดินสายไปยื่นหนังสือคัดค้านที่สถานทูตของสหภาพยุโรปและก็ประเทศอื่นๆต่อไปด้วยนะครับขณะที่ความคืบหน้าของการลงชื่อคัดค้านล้างผิดคดีโกงผ่านเว็บไซต์ change.org นะครับถึงเที่ยงวันนี้นะก็มีผู้ลงชื่อคัดค้านมากกว่า 596,000 คนแล้วนะครับโดยบอกว่าเมื่อครบ1ล้านเสียงก็จะมีการนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญและก็วุฒิสมาชิกต่อไปด้วยนะครับ ขณะที่ล่าสุดนะครับทางสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่มีการยื่นนะครับคัดค้านร่างพรบที่ว่านี้นะครับโดยบอกว่าวันนี้เป็นมติของสภาอุตสาหกรรมครับ ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณพยุงศักดิ์ชาติสุทธิผลนะครับบอกว่าที่ประชุมคณะกรรมการสอท.เห็นชอบร่วมกันนะครับว่าไม่เห็นด้วยกับการทุจริตทุกรูปแบบก็เลยไม่เห็นด้วยกับร่างพรบฉบับนี้นะครับเพราะว่ามีการนิรโทษให้กับความผิดที่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชันนะครับโดยมองว่าการชุมนุมในปัจจุบันก็อาจจะนำไปสู่ความวุ่นวายทางการเมืองเพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงผู้ที่มีหน้าที่รับผิดชอบทุกฝ่ายต้องเร่งทำให้บ้านเมืองเข้าสู่ภาวะปกติให้เร็วที่สุดนะครับ ซึ่งบอกว่าหากเหตุการณ์ยืดเยื้อจนถึงปลายเดือนนี้จะกระทบต่อความเชื่อมั่นและคำสั่งซื้อสินค้าเพราะว่าไตรมาสที่ 4 เศรษฐกิจเริ่มดีขึ้นนะครับถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยรุนแรงเพิ่มเติมก็มองว่า GDP ปีหน้าจะขยายตัวได้ถึง 5% นะครับตามแนวโน้มเศรษฐกิจของอาเซียนที่อาจจะเติบโตได้ถึง 5.2% นะครับ ขณะเดียวกันนะครับเริ่มมีสัญญาณจากกลุ่มผู้ค้าปลีกนะครับที่บอกว่าเริ่มได้รับผลกระทบนะครับจากการชุมนุมเพราะว่าตอนนี้คนที่มีกำลังซื้อส่วนใหญ่ไปจดจ่ออยู่การชุมนุมครับ อดีตประธานสมาคมผู้ประกอบการค้าปลีกไทยคุณลิขิตฟ้าประโยชน์นะครับบอกว่าการชุมนุมที่ยืดเยื้อนะครับส่งผลต่อจิตวิทยาการจับจ่ายใช้สอยโดยเฉพาะกลุ่มคนที่มีกำลังซื้อซึ่งเป็นชนชั้นกลางเริ่มออกมาชุมนุมในวงกว้างมากขึ้นไม่หยุดเฉพาะที่กรุงเทพนะครับแต่เริ่มกระทบถึงต่างจังหวัดโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวในหัวเมืองท่องเที่ยวสำคัญนะครับอย่างพัทยาภูเก็ตและก็สมุยก็มองว่าหากการชุมนุมเพิ่มความตึงเครียดนะครับก็จะฉุดการจับจ่ายใช้สอยจากเดิมที่ปีนี้ชะลอตัวอยู่แล้วนะครับ ขณะที่อุปนายกสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือว่าแอตตาคุณอเนกศรีชีวชาตินะครับบอกว่าเป็นห่วงเหลือเกินนะครับกับสถานการณ์ที่รุนแรงนะครับที่อาจจะบานปลายได้เมื่อสวที่รับปากนะครับว่าจะเร่งพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมนะครับเพื่อยุติสถานการณ์ความวุ่นวายแต่กลับประชุมไม่ได้เพราะว่าไม่ครบองค์ประชุมนะครับก็เลยบอกว่าจะต้องเฝ้าระวังเหตุการณ์นะครับโดยเป็นห่วงว่าหากการชุมนุมยืดเยื้อไปอีก2วันนะครับก่อนที่จะมีการพิจารณาของวุฒิสภาในวันจันทร์นี้นะครับก็มีความเสี่ยงที่อาจจะมีการขยายความรุนแรงนะครับ โดยสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือกระแสความรุนแรงที่หนาหูนะครับเมื่อมีการเกณฑ์ผู้ชุมนุมฝ่ายตรงข้ามหรือว่ากลุ่มเสื้อแดง ที่อาจเข้ามาประจันหน้าซึ่งท้ายที่สุดนะครับอาจจะเกิดการปะทะการรุนแรงกระทบต่อความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยในการท่องเที่ยวนะครับและท้ายที่สุดถ้าหากว่าสถานการณ์เป็นอย่างนั้นจริง ก็อาจนำไปสู่การออกแถลงการเตือนนะครับด้านการท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วยนะครับ ส่วนประเด็นอื่นในรอบวันนะครับมีอะไรที่น่าสนใจไปตรวจสอบพร้อมกันครับ
นักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศเทขายหุ้นไทยอยู่ในแดนลบตลอดทั้งวันกดดัชนีร่วงต่อ 20 จุด จากความกังวลกรณีรัฐบาลให้ความสำคัญนโยบายด้านการเมืองมากกว่าการมุ่งให้ความสำคัญด้านเศรษฐกิจ ทั้งที่เริ่มเห็นสัญญาณการชะลอตัว อาจทำให้นักลงทุนต่างชาติเริ่มคิดหนักการเข้ามาลงทุนในไทยมากขึ้น พาณิชย์เผยยอดธุรกิจขอจดทะเบียนเดือนตุลาคมลดลง 14% ยอมรับว่าสถานการณ์ทางการเมืองอาจจะส่งผลกระทบต่อการลงทุนจากต่างประเทศให้ลดลงบ้าง แต่ยังมั่นใจว่ายอดการจดทะเบียนปีนี้จะเกิน 70,000 รายแน่นอน จากยอดปัจจุบันจัดตั้งธุรกิจแล้ว 59,999 ราย กรมสรรพากรยืนยันไม่ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ดำเนินการตรวจสอบภาษีย้อนหลังดาราและนักแสดงที่เข้าร่วมชุมนุมคัดค้านร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแต่อย่างใด ภายหลังมีกระแสข่าวในสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้การเข้าดำเนินการตรวจสอบภาษีจะต้องปฏิบัติตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดไว้ ตลาดเสื้อกันหนาวหลายแห่งทั้งมือหนึ่งและมือสองเริ่มคึกคัก ประชาชนทยอยมาเลือกซื้อโดยเฉพาะผ้าพันคอ หมวกไหมพรม และเสื้อไหมพรม โดยราคาเริ่มต้นมีตั้งแต่ 100 บาทไปจนถึง 1,000 บาท คาดช่วงใกล้เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ บรรยากาศซื้อขายคึกคักมากขึ้นเท่าตัว
ขณะเดียวกันนะครับวันนี้ก็มีงานสัมมนาดีๆนะครับที่จัดขึ้นนะครับโดยความร่วมมือของสมาคมไทยรับสร้างบ้านนะครับแล้วก็อีกหลายหน่วยงานรวมไปถึงทาง ABC ของเราด้วยนะครับซึ่งวันนี้นะครับทำให้เห็นภาพชัดเจนนะครับของตลาดที่อยู่อาศัยในปีหน้านะครับ โดยนะครับหัวข้อวันนี้นะครับ at Change Market Change Building นะครับซึ่งนะครับทำให้เห็นภาพรวมของธุรกิจรับสร้างบ้านนะครับว่าแนวโน้มการใช้วัสดุก่อสร้างสำเร็จรูปสร้างบ้านอาจจะมีมากขึ้นนะครับเพื่อใช้ในการแก้ไขปัญหาแรงงานขาดแคลนนะครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท Build to Build จำกัดคุณสุธีเกษสิรินะฮะบอกว่า ธุรกิจรับสร้างบ้านของไทยได้หันมาใช้วัสดุก่อสร้างสำเร็จรูปและก็บริการของบริษัทรับสร้างบ้านมากขึ้นนะครับปัจจุบันนะครับมูลค่าของธุรกิจรับสร้างบ้านในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับอยู่ที่กว่า 60,000 ล้านบาทแต่มีสัดส่วนผู้รับเหมารายย่อยนะครับถึง 85% อีก 15% เป็นของรายใหญ่นะครับก็สะท้อนว่าผู้บริโภคเริ่มหันมาใช้บริการของบริษัทรับสร้างบ้านมากขึ้นนะครับ แต่ขณะเดียวกันนะครับต้องรักษามาตรฐานนะฮะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับที่อาจจะส่งผลต่อชื่อเสียงได้ สอดคล้องกับทางผู้อำนวยการฝ่ายขายและการตลาดบริษัท Prosperity Concrete จำกัดนะครับคุณชัยณรงค์วิวัฒนากุลนะครับ ที่บอกว่าธุรกิจรับสร้างบ้านปีนี้คาดว่าจะขยายตัวประมาณ 12% ต่ำกว่าคาดการณ์นะครับเพราะฉะนั้นภาคเอกชนจะต้องมีการรวมกลุ่มนะฮะเพื่อสร้างมาตรฐานหรือว่ารูปแบบที่มีลักษณะใกล้เคียงกันเพื่อลดต้นทุนในการผลิตบ้านนะครับก็เชื่อว่าอนาคตอาจจะมีเทคโนโลยีที่สามารถขยับขยายหรือว่าปรับปรุงแก้ไขบ้านที่สร้างจากโครงสร้างสำเร็จรูปได้นะครับ ขณะที่ทางผู้อำนวยการสถาบันก่อสร้างแห่งประเทศไทย คุณจักรพรอุ่นจิตนะครับบอกว่าผู้รับสร้างบ้านจะต้องศึกษาและก็เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับว่าต้องการอะไรทั้งในเรื่องของรูปแบบวัสดุก่อสร้างนะครับ เพราะว่าผู้บริโภคคนไทยคิดนะครับว่าจะปลูกบ้านหนึ่งหลังก็ต้องอยู่จนถึงรุ่นหลานเลยนะครับ โดยบอกว่าระบบโครงสร้างของบ้านเรานะฮะยังมีจุดอ่อนที่ไม่สามารถต่อเติมหรือว่าเปลี่ยนแปลงรูปแบบได้ผิดจากต่างประเทศที่ทำได้แล้วนะครับปิดท้ายที่ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการบริษัท Nation Broadcasting Corporation จำกัดมหาชนนะครับคุณชุตินทลานะครับที่บอกว่าภาคเอกชนจำเป็นจะต้องรวมกลุ่มกัน แล้วก็ใช้ช่องทางสังคมออนไลน์ในการดึงดูดลูกค้านะครับเพราะว่าเป็นช่องทางที่เร็วเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ดีนะครับแต่จำเป็นจะต้องปรับรูปแบบในการประชาสัมพันธ์นะครับอย่างเช่นการให้ความรู้หรือว่าข้อแนะนำในการสร้างบ้านด้วยนะครับ ปิดท้ายสั้นๆนะครับกับกระแสข่าวลือที่บอกว่าอาจจะมีการเลื่อนการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับล่าสุดนะครับกรรมการบอร์ดกระจายเสียงคุณธวัชชัยจิตภาสนันท์นะครับออกมาให้ข้อมูลแล้วนะครับบอกว่าอาจจะเป็นการเข้าใจผิดนะครับไม่น่าจะมีการเลื่อนการประมูลนะครับแต่วันที่ 20 พฤศจิกายนนี้นะครับก็จะมีการเข้าไปหารือกับทางกรรมาธิการวุฒิสภานะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวนะฮะว่ากรรมาธิการวุฒิสภาอาจจะมีการสั่งการให้กสทช.เลื่อนการประมูลทีวีดิจิตอลนะครับ และไม่ว่าภาวะเศรษฐกิจจะหัวขึ้นหรือว่าดิ่งหัวลงนะครับพบกับผมเทพกิจ ฉาดสุริวงศ์ได้ในเก็บตกเศรษฐกิจจันทร์ถึงศุกร์ครับ